เฮ้ยกัดกันนี่อย่ากัดไอ้ที่เราคู่ ไอ้ที่เราคู่ ที่เราคู่
มันเลือกเกิดได้ไหมล่ะมึงมันเป็นหมามันมีสี่ขามันเห่ามันหอนมันก็ต้องแสดงออกเหมือนกันเพราะมันห่วง
เฮ้ยกัดกันนี่อย่ากัดไอ้ที่เราคู่ไอ้ที่เราคู่ ที่เราคู่ อย่าไปกัดอย่าไปกัดเลยอย่าไปกัดเลยโอ้ยที่เราคู่ที่เราคู่
เราไม่ได้ใส่
เออมีดีจะถ่ายรูปนึง
มันไม่ใส่แล้วมันรำคาญ
เอาไปที่นี่ที่นี่
มันรำคาญรำคาญ
อุ้ย อุ้ย ไอ้ชัปปี้ ไอ้ชัปปี้ครับ ไอ้ชัปปี้ ไม่เอาใส่หมวกเลยอ่ะ ใส่หมวกอย่างเอ้ยน่ารักน่ารัก เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโห
ไม่เคยอยากจะเลี้ยงเลยไม่น่ารักก้าวร้าวอะไรอย่าง
น่ารัก
อ่ะเดี๋ยวลงไปขอฝั่งนู้นดีกว่าเผื่อมีอะไรจะพูด
เงี้ย
มันเลือกเกิดได้ไหมล่ะ
คุย อ่ะเรื่องหมาก่อน
สงสารมันเอ้ามันเลือกเกิดได้ไหมล่ะบางคนมันไม่อยากเป็นเสือไปทำร้ายคนอื่นไหมล่ะมันก็ต้องกินมันต้องอะไร
คือฟุงมันจะบอกตลอดว่าเดลี่อ่ะพื้นเพมันคือเสือ
ฟังนะฟังนะผมฟังตามความเป็นจริงนะ
ตัวใหญ่เวอร์
อืม
มึงคือลูกคนเดียว
เออ
แกมามั่วหู
มึงคือลูกคนเดียวที่แม่มึงรักมากวัน
แกน้องปะ
3.5 ล้านเพิ่ง7
หนึ่ง
ชั่วโมง
วันหนึ่ง
คนว่าเดลี่อ่ะ
วันหนึ่งมึงเอาอะไรลูกคนใหม่มาปุ๊บ
อืม
มึงเคยเป็นลูกที่ถูกรักมาก
ใช่
แล้ว อีลูกคนใหม่เสือกน่ารักมากชาวบ้านชอบมากมึงน้อยใจไหมล่ะ
อืม
ที่มึงผอมตาโปนขนาดนั้นนะ อ้าวถูกไหมล่ะการแสดงออกของไม่มึงมันการแสดงออกแบบจิตใต้สำนึกแรกส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์อ่ะมันก็ต้องแสดงออกเหมือนกันเพราะมันห่วง
อืม
เข้าใจปะ
มันก็น้อย
เออมันก็นอนของ
เหมือนมึงเป็นเมียพูดตามตรงเหมือนมึงมีผัวมึงเป็นเมียคนเดียวผัวมึงขอเอาเมียใหม่มาหน้าบ้านและอีนั่นเสือกสวยมึงไม่ขย้ำหน้าไง
อ่ะเออ มีน้อยอืม ภาษา
เอาถูกไหมล่ะ
ไงเออ
แต่งงว่ามีคนด่าหมาหมายถึงว่าตลกอ่ะหมายถึงว่า
ก็แปลกดี
มึงไม่ขย้ำหน้ามันไงถ้าสมมติว่ามึงต้องเข้าใจเบสของคนจริงๆอ่ะคนนะเป็นชื่อเรียกของคนแต่เราคือสิ่งมีชีวิต
เออ
อืม
เราเป็นสิ่งมีชีวิตจิตใต้สำนึกแรกของเรามันคือการห่วงมันก็แงบมันก็รำคาญได้
อืม
เขาไม่ให้เราลง
มันจะให้โอ้โหอีเดลี่แยกแยะได้เลยไม่งั้นกูไม่ส่งไปแข่ง แกดแพดเลยมั้ง
แค่แพทหมาเหรอ
เก่งกันไป
โอ้โห
โอ้
อีเดลี่ตรงนี้ใส่ดีเลยกูเลยส่งเรียนกวดวิชาเรียนทหารเลยเรียบร้อยตะเบะได้เลย
อาจารย์ปิงเลยอะ
มึงมันเป็นหมา
เรียนทหารตะเบ๊ะเหรอ
มึงมันเป็นหมามันมีสี่ขา
ไม่อายอ่ะเป้
มันเห่ามันหอน
อืม
กลัว
สอนมันนั่งได้ขอมือได้มันก็เก่งแล้ว
อืม save เดลี่เนาะทุกคน
เซฟเดลี่
ไปด่าหมามันโมโห
เออ